ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม ตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Hattrick เก้าแปดแปด นะ กับกำนันเบ็ดกันอีกเช่นเคยนะฮะ
Okay.
มา สล็อตเราจะไปเล่นค่ายเดิมนะครับ ผม พี จี วันนี้เราจะมาคีบตุ๊กตากัน ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูเลยครับผม ซึ่งเกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะ มันชื่ออะไรอ่ะ Plushie Frenzy ข้างใครตุ๊กตาขนฟูนะฮะ ชื่อจะน่ารักเลย มาดูตารางการจ่ายก่อนดีกว่า โอเคผมไวทอง scatter สิงโตน้อยนะ เสือน้อยหมูป่า โหโคตรขี้ขู่เลย แหม น้องๆน่ารักจริงๆ มา มาทุน ห้าพัน บาทนะผม เราจะ bet รอบละ สิบแปด บาทก่อนเลยแล้วกันนะ ป่ะ โอ้ มาถึงก็เข้าแล้ว มีแวว มีแวว ผมขอ เทอร์โบแล้วกันป่ะ ลุยกันไปยาวๆผม อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะฮะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราพบกับช่อง วี หนึ่ง เหมือนเดิมนะ ซึ่งช่อง วี หนึ่ง นี้เราจะกลับมาพบกันในอาทิตย์หน้าแล้วนะครับผม เท่าไหร่ครับเนี่ย ขอกดข้ามได้ไหมสองร้อยเจ็ดสิบสามบาท เฮ้ย มันแตกดีจังเลยอะ กำไรเรามาสองร้อยแล้วว่ะ เฮ้ย แตก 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 แตกเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เกมนี้ ไว้ข้างหลังถ้าเชื่อมกันนะ บึ้มบึ้ม เฮ้ย เกมนี้แตก แตกเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ถ้าใครอยากเล่นนะ แอดมาสเก้าแปด แอดวีเก้าแปดได้เลยนะผม โอ้โห เข้าทุกรายจ่ายจริงๆ เข้าเรื่อยๆอ่ะ ดูดิ ของเขาดีจริงว่ะเกมนี้ ต้อง ต้องมาลองเล่นแล้ว ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะ ถ้ามันจะขึ้นดีขนาดนี้นะผมปะ จะรอดหรือจะร่วงครับจังหวะนี้นะ ฟรีเกมจะเข้าหรือเปล่า โอ้โห สิงโต สิงโตสามตัวเก้าสิบบาทนะฮะ โอ้โห ฟรีเกมขาดตัวเดียว เอาอีกแล้ว โอเค เข้าฟรีเกมละ เปลี่ยนรอบสามสิบนะ มา มันให้เราแค่สิบหมุนนะครับผม มา ฟีเจอร์คืออะไรยังไง อ่า เสือหมูป่ากบ อ๋อ เปลี่ยนเป็น Y นะผม ถ้าตรงไหนลงมาตรงไหนก็จะเปลี่ยนเป็น Y นะ จัดไป กำไรพันสองพันก็โอเคนะ ขอบึ้มๆสักดอก เนี่ย Y มันมาตัวเดียว หมูป่าเสือไปไหนล่ะ เหลือห้าหมุน อืม เหลือสามหมุนสุดท้ายนะฮะ ร้อยสามสิบห้าบาทอยู่เลย สองหมุนสุดท้ายนะฮะ ดอกนี้สิครับ เข้ารายจ่ายด้วยนะเนี่ย หนึ่ง อี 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 อ่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบบาท กำไรสี่ร้อยฮะ จังหวะนี้ เรียบร้อยดีครับ โอ้โห สิงโตน่าเชื่อมข้างหลังมากเลยอะ หกร้อยครับผม โอ้ กำไรละ เลิกดีกว่า หมุนสุดท้ายปิดฉากไปหนึ่งดอก เต็มเต็มไป โอเค ได้มาทั้งหมด พันหกร้อยสี่สิบบาทนะครับผม โอเคนะ ทุนห้าพันเรามาได้ ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอ้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะฮะ และอย่าลืมไปกดติดตามกด subscribe กันเยอะๆนะผม และอย่าลืม ติดตามช่อง วี หนึ่ง กันด้วยนะ ช่องนี้ก็อย่าลืมนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ